นัดยืมขากล้องแม่ก็ถ่ายอยู่แม่ว่า สวัสดีค่ะ ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ พระมาแล้วนะคะ พระกำลังเดินมาค่ะ ก็ โอ้ ไม่ได้ค่ะ ต้องตั้งตรงนี้แล้วค่ะ ก็มาห้ารูปเหมือนเดิมนะคะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้านางคำใสห้าดาเป็นสะพานให้คุณทิพย์ แล้วก็หลานเขาป่วยอยู่โรงพยาบาลก็ขอให้หายวันหายคืนนะคะ สาธุ อันนี้ก็ของป้าคำใสก็ใส่บาตร คนไหนคิดดีทำดีก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ใช่มันเจ้าก็จะใส่เขา
สาธุ สาธุ ก็ขอให้หายวันหายคืนนะคะ เจ้าไว้ไหน สาธุ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว สาธุ สาธุนะคะ ก็ใส่ให้แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญด้วยเถิด ทำบุญนี้ ขอให้บุญนี้กระจายทั่วประเทศไทยนะคะ ขอให้ใครเป็นมิตรกับป้าคำใสก็ขอให้รับส่วนบุญนี้ของคุณทิพย์ก็ขอให้ไปสู่ครอบครัวของคุณทิพย์นะคะ ขอให้เขามีความสุขความเจริญด้วยเถิด สาธุ สาธุ ส่วนของป้าคำใสก็จะไปกรวดน้ำแล้วนะคะ ก็ป้าคำใสไปเอาน้ำมากรวดกันนะคะ แล้วก็ของคุณทิพย์ด้วย กลับไปแล้วนะคะ นี่ดูหน้าบ้านลุงพลก่อนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเอาน้ำก่อนค่ะ
กำลังมานะครับ ก็พระคุณเจ้านะครับ ก็เดินทางกลับนะครับ เพื่อรอรับบิณฑบาตกับผู้ที่ขากลับนะครับด้วยนะครับ ที่ตื่นไม่ทันก็มาใส่บาตรรอบแรกไม่ทันก็จะใส่ตอนกลับนะครับ ขณะนี้ก็พระคุณเจ้าก็เดินทางกลับวัด รับบิณฑบาตกลับเรียบร้อยนะครับ ก็จากนั้นนะครับเราก็มาชมนะครับบารมีนะครับของปู่นะครับ ครับ ก็จะมาชมบารมีของปู่นะครับ ก็จะนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับ ขอบารมีนะครับ ขอลาภ ครับ อธิษฐานขอพร ครับ ก็ครับ
ลืมหันนะคะ คิดว่าหันกล้องใส่พระที่ไหนได้ ป้าคำใสหัน <coughs> หน้ากล้องเข้าไปบ้านลุงพลนะคะ ที่ใส่บาตรตะกี้นี้ โอ้ ป้าคำใสนี่ก็เกินไปนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สาธุ สาธุ ปู่ปาริจิตนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกขอพร ให้คุณทิพย์หลานเขาป่วยอยู่โรงพยาบาลก็ขอให้หายวันหายคืนนะคะ ปู่วันนี้ก็ใส่บาตร คือของคุณทิพย์กับหลานเขาก็แยกออกได้เนาะ ป้าคำใสเป็นสะพานเหล็กให้เขานะคะ คือเขาจะมาทำบุญก็เป็นสะพานเหล็กให้เขา ขอให้บุญกุศลนี้จงไปสู่คุณทิพย์กับหลานเขานะคะ ขอให้เขามีความสุขความเจริญ ส่วนของป้าคำใสก็ขอให้ FC ลุงพลที่เขาเป็นห่วงเป็นใยป้าคำใส บุญกุศลนี้ขอให้กระจายนะคะ ก็ให้ ป้าครอบครัวป้าคำใสจงเจริญก้าวหน้าขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ คือว่าวันนี้ จะมากรวดน้ำให้นะคะ ก็คุณจันยาอินทิชัยโยที่เพื่อนที่ เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อน ขอให้เขามีความสุขความเจริญขอให้ สุขภาพเขาแข็งแรงครอบครัวเขามีความสุข ร่ำรวยมหาศาลนะคะแล้วก็คนอื่นก็ รับบุญไปเท่าๆกันนะคะ ขอให้กรวดน้ำวันนี้ทำบุญวันนี้ส่วนของป้าคำใสนะคะขอให้มีความสุขความเจริญด้วยเถิด สาธุสาธุนะคะ แล้วก็เดินไปนี่ก่อนนะคะ กรวดน้ำแล้วก็ เดิน ภูเขานี่ก็ เหมือนหมอกขึ้นนะคะ หมอกหินจะขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ ก็ อันนั้นก็ภูผาเหี้ยนะคะที่ต่ำๆอันสูงก็ ภูหลวงนะคะ ก็คือผาภูหลวงค่ะภูหลวง ก็ตรง ภูหลวงก็ จะไล่ลงมาก็มีหมอกหินขึ้นค่ะ เห็นไหมคะหมอกหิน หมอกหินขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ เป็นหมอกค่ะ ก็สวยมากค่ะ <coughs> ภูหลวงเราก็สวยมาก ขึ้นแต่ตีนเขาแล้วก็จะไล่ขึ้นมาควันหินนะคะ
น้องแอนค่ะวันนี้วันแม่น้องจักรจันทร์ค่ะเด็ก ฝนตกฝนตก
เห็นไหมคะควันขึ้นเลย
น้องแอนวันนี้วันแม่จักรจันทร์มาไหว้แม่โสระพีอ๋อค่ะนายพูดถูกจ้ะ
หมอกหิน
สวัสดีวันแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราวันนี้วันแม่นะคะ
จ้ะสวัสดีครับ
เป็นยังไงมั่งสบายดี
ให้เจริญสบายดีค่ะ
แม่เมื่อคืนเป็นยังไง
เห็นยังไงเมื่อคืน
โอ้
ก็
เป็นยังไง
เห็น FC ฝนโทรมาหาหนูเนี่ย
ส เหรอ
บอกแม่ร้องไห้อยู่เถียงนาหนูก็ตกใจเอาแม่เป็นไรไปร้องไห้
อ๋อ ไม่เป็นไร
สรุปแม่เป็นไรร้องไห้เป็นไรอ่ะผมดูได้คราวนึง
ก็ คลิ ป สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็
เอา
อ๋อคลิป
เอาไปแล้ว
จะ ได้8แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ป้าคำใสกกอกนะคะ
เป็ด เอาละ